สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอล AFF มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพปี 2022 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A คู่ระหว่าง ทีมชาติบรูไนพบทีมชาติไทย เตะสนามกัวลาลัมเปอร์ฟุตบอลสเตเดียม ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมโดยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงาน 3 นัดล่าสุดของบรูไนชนะ 2 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งแพ้ติมอร์เลสเตมา 1-0 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของไทย ชนะ 2 แพ้ 1 เช่นกัน โดยนัดล่าสุดเพิ่งแพ้ไต้หวันไป 1-0 ความพร้อมก่อนเกมของบรูไนชุดนี้จะไม่มีสตาร์ดังตัวหลักอย่างเจ้าชายฟาอิกโบเกีย ตัวรุกของชลบุรี FC ที่ไม่ติดชุดนี้ นอกนั้นพร้อมลงสนาม 11 ตัวจริงที่คาดว่าบรูไนจะส่งลงสนามในระบบ 4-4-2 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูไฮมีนเอ็นยาริง หลัง 4 ตัว ฟาคาราซีฮัสซาน นูริกวานออสมาน วาฟี่อามินุดิน นาจิบทาริบ กลาง 4 ตัว นัวนอซามรี คาริวซูไอมี โมฮัมเหม็ดไอริด ฮาคิมีซาอิส ส่วนหน้าคู่ อารีรัสมาน และฮามิซานซูไอมาน ส่วนความพร้อมของทีมชาติไทยก็ได้เรียกตัวที่พร้อมที่สุดที่สโมสรต่างๆ สามารถปล่อยตัวมาให้ได้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าทีมชาติไทยจะส่งลงสนามในระบบ 4-4-2 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู กิติพงษ์ภูแถวเชือก หลัง 4 ตัว สุพนันบุรีรัตน์ พันษาเหมวิบูลย์ กฤษดากาแมน สสรักษ์ไหประโคน กลาง 4 ตัว เอกนิษฐ์ปัญญา สารัตอยู่เย็น ธีรทรบุญมาทัน บดินทร์ผาลา นาคู่ อดิศักดิ์ไกรสอน และธีรศิลป์แดงดา เกมคู่นี้คาดว่าทีมชาติไทยจะเป็นฝ่ายเปิดเกมพับสนามบุกใส่บรูไนตั้งแต่นาทีแรก เนื่องจากทีมชาติไทยต้องการยิงให้ได้เยอะๆ เพื่อตุนลูกได้เสียให้มีความได้เปรียบ กรณีเผื่อต้องวัดลูกได้เสียกับทีมอื่น ที่จะมาแย่งที่หนึ่งของกลุ่ม ทางด้านบรูไนผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มมาได้จากการชนะติมอร์รวมผล 2 นัดมา 6-3 ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของพวกเขา ส่วนทีมชาติไทยฟอร์มอุ่นเครื่องนัดล่าสุด ก็พลาดท่าแพ้ไต้หวันมาแบบพลิกล็อก 1-0 จากการส่งชุดสำรองลงไปเช็คฟอร์มทำให้โดนแฟนบอลไทยด่ากันยับทั้งประเทศ ถ้าถึงยังไงเกมนี้คาดว่ามาโน่โพลกิ้งจะส่งชุดหลักลง เพื่อต้องการเก็บชัยชนะให้ได้เป็นกอบเป็นกำและเรียกศรัทธาแฟนบอลไทยกลับมาอีกครั้ง เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยศักยภาพของทีมชาติไทยที่เหนือกว่าบรูไนอยู่หลายขุม จะทำให้ทีมชาติไทยสามารถถล่มบรูไนไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ถึง 5-0 เลยครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ